สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับฝึกบินพารามอเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการ reverse นะครับ reverse เป็นวิธีการ take off หนึ่งวิธีนะครับที่ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับก็เหมาะสำหรับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการ ขึ้นร่มแบบ reverse เริ่มต้นยังไงนะครับอ่ะเชิญมา อันนี้นะครับ เป็น riser นะครับ สาย A อยู่ข้างบนนะครับวิธีการขึ้น อันนี้เราจัดร่มเรียบร้อย วิธีการใกล้ๆ ครับ การ reverse จำเป็นจะต้องกลับสายนะครับกลับสายขึ้นมาอย่างนี้ กลับสายขึ้นมา ตรงนี้เราจะติดกับอ่า carabiner หยิบ riser ขึ้นมา control ไม่ให้ riser หยิบ control ขึ้นมาแล้วจับสาย A คู่หน้านะครับ จับสาย A คู่หน้า ตัวนี้ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นการดึง control ออกมาตัวนี้ คู่นี้จะติดกันนะครับ เห็นไหม นะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการดึง riser ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หันหลังหันหลังให้กับลมนะครับลมพัดไปทางนู้นนะ ลมพัดไปทางนู้นหันหลังให้ลมพอดึงนี้ปุ๊บลมก็จะขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ควรระวังนะครับ ก็หนึ่งเลยเรื่องของสาย control นะครับจะชอบ เวลาเรากลับสายเนี่ย สาย control ชอบไปพันชอบพันม้วนกับ riser ควรจะเช็คดูให้ดีนะครับอันนี้หนึ่งนะครับที่ข้อควรระวังข้อควรระวังที่สองก็คือ เวลาถอยหลังนะครับเวลาถอยหลัง เราจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าขาถอยไม่ไปมั่งเพราะว่าเนื่องจากเราแบกแบกน้ำหนักใช่ไหมครับเวลาถอยหลังก็ระวังสะดุดพวกหินหลุม นะครับซึ่งจะทำให้เราล้มได้นะครับอันนี้ก็ข้อควรระวัง ประมาณนี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งที่ ใช้สำหรับเมื่อมีลมนะครับเดี๋ยว ไปดูคลิปกันนะครับว่าการขึ้นร่มด้วยวิธี reverse เป็นยังไงโอเคครับ
นี่เขาบอกว่าเขาจะสองเก้าลอยนะ reverse ขึ้นนะครับ ไปครับ ไม่ไงล่ะ ผ่อนเลยจังหวะนี้ผ่อนก่อน
ครับก็ตกลงได้ชมวิธีการ reverse ไปแล้วนะคิดว่าน่าจะเอาไปใช้กันได้นะครับมีประโยชน์สำหรับผู้ที่บินทั้งมือเก่าและมือใหม่ใช้เมื่อมีลมนะครับความเหมาะสมก็อยู่ที่ตัวบุคคลที่จะเลือกใช้เอานะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับฝึกบินพารามอเตอร์นะครับสวัสดีครับ